ครับคลิปนี้เรามาดูอำเภอ Khlong Khlung จังหวัด Kamphaeng Phet อำเภอ Khlong Khlung ก็เป็นที่ราบนะครับ อำเภอ Khlong Khlung นี่ก็ปลูกข้าวเป็นหลักเลยครับ ดูสังเกตต้นยางนานะครับ ต้นยางนา มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือชอบที่ลุ่มนะครับนี่ครับ ข้างทางต้นนี้ต้นเบิ่มเลยนะครับ อันนี้บ้านท่าพุทรา รู้สึกว่าตัว อำเภอ Khlong Khlung นี่จะอยู่ข้างในนี่เป็นด้านนอกติดถนนพหลโยธินนะครับ ก็สภาพทำนาล้วนนะครับ พืชไร่แทบไม่มีเลยเพราะว่าเป็น ที่ราบลุ่มติดแม่น้ำปิง บ้านก็อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ สองข้างทางก็มีร้านขายอาหาร เยอะนะครับ คลองโพรงนะครับคลองโพรง อันนี้จะมีคลองเยอะครับเพราะว่าเป็นแหล่ง อุดมสมบูรณ์สำหรับการทำนาแน่นอนนะครับ Khlong Khlung นี่ ซ้ายนี่คือโรงสี รับซื้อข้าวขนาดใหญ่ ขับผ่านท้องทุ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ เหลืออีก5 กิโลจะถึงตัวตลาด คนที่ขึ้นมาทางเหนือ ถ้าใช้เส้นนครสวรรค์ ตาก ก็ผ่านอำเภอ Khlong Khlung แน่นอน สองฝั่งก็เป็นนาข้าวครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ โอ้โหอาวีคันนี้ครับ100 กว่า เบรกได้ไหมเนี่ย ก็นอกจากทำนาก็มีปลูกผลไม้พวกมะม่วงนิดหน่อยนะครับ มะม่วงมะปรางนะครับ ที่อำเภอ Khlong Khlung เนี่ย ดินเป็นดินอุดมสมบูรณ์ดินเหนียวนะครับ อ๋อ Khlong Khlung อันนี้คือ Khlong Khlung ที่เราขับผ่านเนี่ย เป็นที่มาของอำเภอ Khlong Khlung โรงเรียนนี้สวยนะครับ โรงเรียน Khlong Khlung ราชรังสรรค์โอ้ คลองพยอม ข้างหน้าคือชุมชนครับ นี่ครับก็ครับสองข้างทางก็มีที่ รับประทานอาหาร10 ล้ออะไรไว้จอด ตัวอำเภอจริงเข้าไปอีก2 กิโลนะครับ ซ้ายนะครับ อันนี้ถนนพหลโยธินนะครับนี่อำเภอ Khlong Khlung เลี้ยวซ้ายเข้าไป ซ้ายข้างหน้าเนี่ยครับคือตัวอำเภอเข้าตัวอำเภอ นี่คือตลาดด้านนอก ก็ทำนาครับ Khlong Khlung นี่ นาล้วนๆมีแม่น้ำปิง ไหลผ่านนาอุดมสมบูรณ์มากครับเป็น อู่ข้าวอู่น้ำแห่งหนึ่งของประเทศไทยและอำเภอ Khlong Khlung โอเคนะครับสำหรับ อำเภอ Khlong Khlung จังหวัด Kamphaeng Phet Province แห่ง ท้องทุ่งนา ของกำแพงเพชรเลยครับ